มีคำกล่าวที่ว่า มนุษย์เป็นสัตว์สังคม ซึ่งต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน แต่บนการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนั้น มนุษย์ทุกคนต่างต้องการอิสรภาพในชีวิต อิสระที่จะคิด อิสระที่จะตัดสินใจ เลือกรูปแบบการดำรงชีวิตที่เหมาะสมกับตนเองด้วยกันแทบทั้งสิ้น คนพิการก็เช่นเดียวกัน ล้วนมีความต้องการที่จะกำหนดแนวทางการดำรงชีวิตของตนเองได้อย่างสมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ โดยไม่ขึ้นอยู่กับสภาพความพิการว่าจะรุนแรงมากน้อยเพียงไร แต่ในความเป็นจริง ยังมีคนพิการอีกจำนวนมาก ที่ขาดความรู้ความเข้าใจในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิทธิตามกฎหมายที่ตนมี เรื่องทักษะในการใช้ชีวิตให้เหมาะสม และสอดรับกับสภาพร่างกายของตน และอื่นๆเพื่อให้ตนเองสามารถก้าวข้ามความพิการ สู่การดำรงชีวิตอิสระในสังคมได้ และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า องค์การความร่วมมือระหว่างประเทศญี่ปุ่นหรือใจกล้า ร่วมกับสำนักงานฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการกรมประชาสงเคราะห์ได้จัดทำโครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งในชุมชน การดำรงชีวิตอิสระของคนพิการ ซึ่งเป็นโครงการนำร่อง สาม ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เพื่อศึกษาผลกระทบและความเป็นไปได้ในการนำเอาแนวคิดการดำรงชีวิตอิสระของคนพิการ หรือ Independent Living Concept มาปรับใช้ในประเทศไทย โดยเลือกพื้นที่ดำเนินการใน สาม จังหวัดได้แก่ จังหวัดนครปฐม จังหวัดชลบุรี และจังหวัดนนทบุรี ทั้งนี้เพื่อให้ได้ข้อสรุปเชิงนโยบายที่จะเสนอต่อหน่วยงานภาครัฐ เพื่อเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการฟื้นฟูและพัฒนาคนพิการในประเทศไทย ต่อมาเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คณะทำงานโครงการศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการจังหวัดนนทบุรี ได้จัดการสัมมนาทางวิชาการเรื่อง แนวคิดและรูปแบบการให้บริการของศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการ และได้มีพิธีเปิดศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการจังหวัดนนทบุรีอย่างเป็นทางการ ณ ห้องประชุมชั้นห้า ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี ปัจจุบัน ศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการจังหวัดนนทบุรี มีที่ทำการตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งศูนย์แปดทับสามสี่หก หมู่บ้านกฤษดานคร สิบ ซอย ยี่สิบเก้า ตำบลบางรักพัฒนา อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี เพื่อให้การช่วยเหลือเพื่อนคนพิการ ให้มีความเชื่อมั่นในตนเอง มีทักษะในการใช้ชีวิต เข้าใจสภาพความพิการของตนเอง และเรียนรู้วิธีการในการดำรงชีวิตอิสระด้วยตนเองในสังคมได้ โดยมีวัตถุประสงค์ในการส่งเสริมความรู้ ความเข้าใจ แก่คนพิการ ครอบครัวคนพิการ ตลอดรวมไปถึงชุมชนรอบข้าง ภายใต้วิสัยทัศน์ที่จะเป็นผู้นำในการเผยแพร่แนวคิดการดำรงชีวิตอิสระ และการจัดบริการที่มีมาตรฐาน มุ่งสร้างเจตคติ และความตระหนักรู้ในเรื่องสิทธิโอกาสของคนพิการ ตลอดจนขจัดอุปสรรคทั้งมวลที่จำกัดวิถีชีวิตอิสระของคนพิการ โดยมีชุมชนและสังคมให้การส่งเสริมและเอื้ออำนวยให้ความช่วยเหลือเท่าที่จำเป็น เพื่อให้คนพิการสามารถเข้ามีส่วนร่วม มีอิสรภาพ และตัดสินใจในเรื่องต่างๆได้ด้วยตนเอง โดยจัดให้มีบริการหลัก ห้า ประเภทคือ หนึ่ง การให้ข้อมูลข่าวสารและการส่งต่อ Information and Referral สอง การให้คำปรึกษาฉันเพื่อน Peer Counseling สาม การฝึกทักษะการดำรงชีวิตอิสระ ไอ แอล Skill Training สี่ บริการผู้ช่วยคนพิการ Personal Assistant ห้า การพิทักษ์สิทธิคนพิการ Advocacy นอกเหนือจากบริการหลักแล้ว ยังมีการลงพื้นที่ออกเยี่ยมคนพิการในแต่ละชุมชน เพื่อให้คำแนะนำกับคนพิการ ครอบครัวคนพิการ ผู้เกี่ยวข้อง และชุมชน โดยทำงานร่วมกับองค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อปท ชุมชน และอบจ.จังหวัดนนทบุรี ทั้งยังจัดให้มีการอบรม พัฒนาบุคลากร และผู้นำคนพิการ เพื่อมุ่งเน้นในการสร้างคนทำงานบนพื้นฐานความรู้ เพื่อส่งเสริมให้คนพิการสามารถดำรงชีวิตอิสระในชุมชนได้อย่างภาคภูมิสมศักดิ์ศรี ตลอดระยะเวลาการทำงาน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน ศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการจังหวัดนนทบุรี ได้ทำการขับเคลื่อนงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชุมชน และเกิดเครือข่ายการทำงานขึ้นจำนวนมาก จนเป็นที่รับรู้โดยทั่วกัน ด้วยผลงานและรางวัลที่ได้รับ ปัจจุบัน ศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการจังหวัดนนทบุรี ได้รับการประกาศให้เป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ และผ่านการประเมินมาตรฐานองค์กรด้านคนพิการระดับดี จากคณะกรรมการส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ เมื่อวันที่ สาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นอกจากนี้ ศูนย์ยังได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี ในการจัดให้บริการฝึกทักษะการดำรงชีวิตอิสระ และบริการผู้ช่วยคนพิการแก่คนพิการในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี ติดต่อกันเป็นปีที่สาม ส่งผลให้คนพิการกว่า สองร้อยสี่สิบ คน ที่ได้รับบริการตามแนวคิดการดำรงชีวิตอิสระคนพิการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ในปีนี้ ศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการจังหวัดนนทบุรี ร่วมกับกองส่งเสริมคุณภาพชีวิต องค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี ได้จัดทำโครงการนำร่องจัดตั้งศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการจังหวัดนนทบุรีระดับอำเภอขึ้น เพื่อเป็นการสานต่อเจตนารมณ์และความมุ่งมั่นของศูนย์ในการเป็นหน่วยบริการที่จัดบริการคุณภาพให้แก่คนพิการ เสริมพลังคนพิการที่หมดหวังและไร้ซึ่งคุณค่าในตัวเอง ให้กลับมาเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีค่าอีกครั้ง โดยเริ่มต้นในพื้นที่อำเภอเมืองก่อน และตั้งเป้าว่าจะขยายการให้บริการสู่ระดับอำเภอที่มีความพร้อมจนครบทั้งหกอำเภอ ศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการจังหวัดนนทบุรี มุ่งมั่นที่จะพัฒนาความร่วมมือกับองค์กรทุกภาคส่วนของสังคม เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ครอบครัวคนพิการและชุมชน เพื่อการอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกัน ศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการจังหวัดนนทบุรี ผู้นำการเปลี่ยนแปลงเพื่อการดำรงชีวิตอิสระของคนพิการในสังคม